ลมเหนือลมเข้าทำนองไกลออกพรรษา มองเห็นป่าทางอุดรไหลย้อนลงลม เหลือตนในหัวใจเสียรักไป นั่งกลุ่ม มันเมฆนมรสุมพัดเป็นปุ่ม ลอยวน อมลมหลวงตาลอยขึ้นฟ้า เบื้องบน เสียงคนหล่น ทุกคนก็ร้องชัยโย เสียงบาดใจ ใครๆกับเสียงโห่ เมืองไทยโยแห่เจ้าบ่าวเดินไกลพรรษาไกลดีใจเจ้าหัวบ่าวเก้าสามเดือนผ่านแล้วจากลาลังวัดฟ้าแต่ผู้ขาคนที่ถึงสูญเสียหัวใจเพียส้มลงอย่างคือลมถวยให้กัน วันสูญสิ้นน้ำตารินจะเข้ามาถึงใครคนหนึ่งรักสุดซึ้งเหมือนดังชีวา ไปแล้วเนาะก็พ้นวันออกพรรษา ไปเจอหน้าบอกหวนมามิติมสิม น้องพบแต่รอยยิ้มนอนเดินดินข้าวใหม่ปลามันมันมาไกลสิเม็ดเพ่งคือว่าหน้ายังมีต้นเข่าพวงอารารามตามน้ำเป่าสีไว้ให้กำลังไหลใจเอ้ยใจทนทุกเหตุจะไหนสิทนใด ใจเอ้ยใจใกล้ถึงวันพรรษาออกแล้วคราวรักเจ้าปีที่แล้วไปวัดพร้อมกัน กินพรมไปเห็นตะไลเสียงโพดังลั่น ความหนาวเริ่มกดดันปีนี้นั้นต้องไปคนเดียว โอ้โอ้ละน้อสายลมจะโชยมา ข้าวในนา ถึงคราจะรอคนเคียว สุดที่รักจะปล่อยพี่ไว้คนเดียวลืมแม้วันเคยเที่ยวกอดแขนเกี่ยวเมื่อคราทีหลัง ฟังลมเจ้าหนาวมามังวางคนผิดหวังนางเกิอารมณ์เจ้าเป่าหูสู้ฮักแน่นเฝ้ากันแน่นกันพอเพิ่นสู้ฝ่าวางเงินอายอยากเวินคือคนบ้า โอ้โอ้ละน้อสายลมจะโชยมา ข้าว ในนา ถึงคราจะรอคนเคียว สุดที่รักจะปล่อยพี่ไว้คนเดียวลืมแม้วันเคยเที่ยวก็แขนเกี่ยวเมื่อคราวทีหลัง ฟันลมเจ้าหนาวมาว่างวางคนผิดหวังนางเธออารมณ์เจ้าเป่าหูสู้ฮักแน่นเว้ากันแม่นกันพอคนสู้ขอว่างเกินอายอยากเบิ่งคือคนบ้า ละบ้านเมืองเกิดเดือดร้อน มวนยักเข้ามาพาน ละบ่มีทางจัดการโมมานมันใด ประชาชนชาวไทย คันนี้ตายจาละวัน ถึงนี้เฮือนทิมบาดแล้วย่านพวกยักษ์กิน ละย่านไหนดี ยันมีทีละสี่สินบ่มีบอนดออาศัย ละบ่มีไผมารบบอกอยากมานมันใด ละบ่มีไผเลี้ยนไว้ ทางอาคมด้านต่างๆเดละนอง ละมีที่ลาวคงแตกมัง ละมีที่ลาวคงแตกมังเอานี่ ว่าแน่นอนอ่อนซ้อนเดียว โอ้โอ้โอ้ยละนาม กุมโว้ยกุมโว้ย
เสด็จพีเพคะ สิส่งโวยไว้ไปหาพระแสงของเงาอย่างเพคะเสด็จพี ใส่ว่าเก่งหนักเก่งหนา เก่งทั้งพ่อเก่งทั้งลูก ลูกก็ดีแต่แต่งหน้าผีออกมา ทหารก็คือกัน กินข้าวสุกเปลืองข้าวสาร สู้รบผมเมืองครับยักษ์กับบ่ได้จากคน
น้องนันทา สิบอยพี่กุ้มในจังไหนโยดีขาศึกมาประชิดเมืองแล้วหาผู้ใดบรรลุซอยกับบ่มีอาศัยเสนาอามาตย์บริยอนต้องขี่ขาดตาขาวสิเพิ่งผู้ใดไหน
แม่นละเสด็จพ่อเสด็จแม่ก็อย่าว่าอย่าว่าเต้าเสด็จพ่อหลาย นี่สิว่าอนุสุฟังเสด็จแม่ฮะ
อะไรลูก
ยักษ์ตัวนั้นน่ะมันมีฤทธิ์เดชเก่งกาจเสียเหลือเกินทหารเสนามาตย์รวมถึงลูกนำไปสู่รบปมเมืองกับมันเบิ่งที่ละตึกตีตึกกินอย่าเป็นตึกกินเสด็จแม่หย่อยย้ำยังตายอย่าเป็นโบ
อันไปสู่กับยักษ์มาเดี๋ยวลูก
สู่กับยักษ์มากครับเตง
เอา
เสด็จพี่พินทองเพคะ
ไปสู่กับยักษ์ว่าเป็นไปไล่ต่างเหรอลูก ใจเย็นๆลูกพินทอง
ไปสู่ความอยากมากลูกเลยว่า เฮาทั้งเบิดเนี่ยต่อไปสิต้องค่อยเป็นอาหารของยักษ์แน่นอนเพื่ออยากจะได้พอจะได้เมีย
อืม
เสด็จพี่คือเป็นตะยานเด้อเพคะมื้อนี้ คันแม่นเสด็จพี่นี่ย่อมที่จะไปขอลองคนผู้หนึ่งให้มาซอยม่อมฉันนี่รับรองว่าบ้านเมืองเฮาปลอดภัยแน่นอนเพคะพระองค์
เอ๊ะ
อ้าว
คนกันนั่นคือผู้ใดกันน้องหนาฮะน้องใส่สุวรรณ
เอื้อยสอยสุวรรณเจ้าจำได้บ่ว่าเอื้อยแก้วบอกเฮาสองคนเก็บเรื่องนี้เป็นความลับก่อนที่สิเอาเฮามาถวายให้ป้าปิ่นทองเด้
ในขณะนั้นนางแก้วนามาจึงได้พาพระโอรสปิ่นแก้วพระโอรสของพระปิ่นทองเข้าเฝ้าในเวลานั้น
แม่น
เป็นจังใดดีพี่อยากจะได้พอจะได้
เรื่องนี้เราจะดีเรื่องแก้บ่ได้
แก้วนั่งจูงลูกน้อยเข้าสู่ดอกในวัง
เป็นผู้ใดมุกใหม่มุกใหม่มาเพิ่น
เสียงผู้ใดกันฮะ
เขาโศกันเสียงดัง ลังยังบ่ทันหู มายืนอยู่อยู่ในท้องพะโลงโพนมาแน่นอัง
อีแก้วนี่บ่ฮะ
บักลานั่งลูกนั่ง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 
ค่ะเสด็จแม่
คอยพาลูกดอกลงนั่งหน้าบัลลังก์แล้วจังตาลโอ้ยขานเว้า แม่นก้าวจ้า
ก็เรื่องท่านโมกัน
นาคน ฟังเอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอละนา ถวายบังคมพิคาเสด็จพ่อ
อืม
ถวายบังคมพิคาเสด็จแม่ อุ้ย ตายแล้วเสด็จพี่ เลือดคือออกพี่คะ
บอกจังไหน อีแก้ว
จ้า
มึงเสนอหน้ามาอย่างฮะ
อุ้ย
มึงรู้บ่ว่าตอนนี้มันเกิดเรื่องหยังขึ้น
อุ้ยเรื่องอย่างพี่คะแก้วมารู้นี่เนี่ย
ปาดโธ่ ตอนนี้น่ะยักษ์มันบุกเมืองมาเบิดแล้ว กูได้ไปขายกับยักษ์ที่มันตายมึงเข้าใจบ่ เดินทางมานี่
อุ้ย
ยักษ์เขามาจะมึงกินตับเลยเนาะเฮ้ยมาสวนเหรอ
จิยานยังภาษายักษ์ไม่แต่ยักษ์นั่นล่ะมันสิยานอีแก้วมันบ่แม่
เฮ้ย
อุ้ยเสด็จพ่อเสด็จแม่แก้วก็แค่เอาลูกไส้ของพระปิ่นทองมาฝากไว้กับเสด็จพ่อเสด็จแม่จะซื้อหรอพี่คะ
อืม อ้าว
โอ้
สร้างวาแท้
อีแก้ว
จ้า
ปาดโท หุบปากไปเลย
อุ้ย
กูกับมึงน่ะ ยังบ่ทันได้นั่นรอดนำกันพ่อเถื่อสิมีลูกได้จังไหนฮะฮะ
คอยป่าคอยเบาปินทอง
อุ้ยเสด็จพี่ เสด็จพี่คือบอกหมาหมาแบบนี้พี่คะ มึงด้วยแม่ นอนจนว่าไม่ลูกตกปอกออกมายังบอกว่าบ่ได้นอนอยู่มึงดูหลาเป็นแต่สร้างบ่เอาเสด็จพี่ก็จะไม่สมองเลอะเลื่อนเนาะพี่คะ
ว้าวไปเรื่อยๆเนาะมึงนี่เนาะ
เฮ้ย
นี่นางแก้ว
เอา พี่คะเสด็จปู
เจ้าไม่ยังไม่ยืนยันว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของปิ่นทองและเป็นหลานของเรา
เออ
บอกลากราบทูลเสด็จปูเสด็จย่าไปเบิดได้ลูก
พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
ว่าไปจังไหนบอกให้เบิดได้ลูก
ถวายบังคมผู้ข้าผู้ยาผู้ทรงศักดิ์ พระปิ่นทองบิดาหักลูกกราบลงเด้อตรงเบือง
หน้าตาน่ารักนะเพคะเสด็จพี่
ลาขออย่าคืองพระไทยทาน ปิ่นแก้วนี่เป็นล้านจริงแท้หนอคือว่า
อืม
หนาคือกันกระดอ
ธรรมโลกมีมา พอปิ่นทองมอบให้มาดาไว้ เป็นพยานโอ้ยเด้นอโอ้ ยโอ้ยลันนา
มันโตสื่ออย่างก่อนฮะ
เสด็จพี่
ปิ่นแก้วพระจักรเสด็จพอ
พี่แก้ว
ซื้อปิ่นแก้วเสด็จพี่จำแหวนธรรมรงค์วงนี้
หน้าตา คือกันกับลูกเลยลูก
ให้กับหม่อมฉันได้บ่พี่คะ
เอ๋ ธรรมลง นี่
จ้า
อีนางนามา
จ้า
อีปีศาจ
หวี
ปัดโท ธรรมลงวงนี้นี่กูได้มอบให้กับแก้วมันนี่มีของกูอยู่
คุณคุณอะไร
มอบให้อีแก้วมอบให้อีแก้วนี่
บ่ให้ไปหน้าพุ่น นี่หมายความว่า มึงน่ะ ไปฆ่าแก้วมานี่
เหมือนกับปิ่นทองเลยเพคะเสด็จพี่
แล้วเอาเด็กหน่อยคนนี้กลับธรรมลงมา เพื่อจะมาหลอกเอาสมบัติแต่ได้พอกับเสด็จแม่กูเป็นบ่ฮะอีแก้ว ปัดโทอีนางปีศาจ
มันเป็นไปทั่วเนาะ
เอาล่ะปิ่นทอง คอยปากคอยเบาก็ได้ดอกลูกหลา
มันคอยว่าว่าได้เสด็จแม่
นั่งแก้วก็คือกันลูก
พี่คะเสด็จงา
เมื่อนี้ให้เจ้าเอาลูกของเจ้าน่ะฝากแม่ไว้ก็ได้ลูกเด้อ
เสด็จแม่จะเป่าก่อน
ฮะ
ธรรมโลกองค์นี้มันคือธรรมโลกประจำตระกูลของเฮา
แต่มันคุ้นนี่ลูก
ลูกเคยมอบให้กับแก้วมานี่
มันเป็นคุณคุณนี่ลูก
และก็สัญญากันไว้ว่าถ้าเกิดเด็กหน่อยคนไหนที่สวมธรรมโลกวันนี้ คนนั้น คือลูกของปิ่นทองแสดงว่าเด็กหน่อยคนนี้คือหลานของเสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ
อืม แสดงว่าหลานของเรา
แสดงว่าเป็นหลานของแม่อีหลีวะลูก
แม่ละพะยะค่ะเสด็จแม่
นั่นตัวแม่ก็ดีใจฉันต้องลูกหลาน
แต่ว่าอีแก้วน่ะมา
แม่
จ้า
เป็นใต้อะไรดีจังไหนลูกของเรามันเป็นเมียเด็ดขาด
โอ้ย
เรื่องนี้คอยเว้ากันที่หลังลูกหลาน
พี่กระดา
แก้วเอ้ย
จ้า
เมื่อนี้ให้เจ้าเมื่อบานก่อนเด้อแก้ว
ได้พี่คะ
ส่วนลูกไส้ของเจ้าฝากเมียไว้ก็ได้ลูกหลาน
ได้พี่คะเดี๋ยวแก้วสิมาหาไม้นะพี่คะ เสด็จพี่ มันใจพระนั่นตีบ่ว่ามันใจพระนั่นตีว่าสิบ่เอาอีแก้วเป็นเมีย
กันเสียวมงเด้อแก้วเด้อ
จ้า
กูไปนอนอยู่ข้างข้างข้างแม่งก็สิดีกว่า ปาโท
เสด็จพี่ อย่าเล่นโตหลายก็สิว่าเจ้าของคักเนาะ
ไม่หวั่นแม่วันมามากแล้วเนาะ
ดูถูกจะเป็นแม่นบ่ แล้วมีบนลูกบ่ละเนี่ยคือหูจักไม่วันไม่วันมามาก <laughs> มุกไหนนอกบ่ดีเสด็จพี่ เมื่อนี่ดูถูกอีแก้วแม่นบ่
เฮ้อ
เออถ้าเบิ่งไว้เลย เจ้าน่ะสักมือหนึ่งไม่ต้องมางออีแก้วไปแล้วกันจำไว้
มันจะมีเมื่อใดที่กูจะไปงอมึงหาแก้วฮะไปใส่หัวไปเลย
เออ
เฮ้ย
หลานของเขาไปค่ะ
นี่คือหลานของเรา
แม่นแล้วไปค่ะเสด็จพี่
พ่อนึกแล้วว่ามันน่าตารอได้ปูมัน
เสด็จพ่อ คนนี้คือหลานอีหลี โอ้ย
แม่ดีใจซะเหลือเกิน
มารอเด็ก มารอเด็กเป็นทองเดี๋ยวไปยะค่ะ
โอ้ยย่ำจังสีเบาถือกันดีเนาะ
เอเอเอ นี่น้องสายสุวรรณ
เพคะเสด็จพี่
ที่น้องว่าไว้เมื่อกี้ว่า คนคนหนึ่งที่สามารถขายักษ์ตนนั้นได้ คนนั้นคือผู้ใดกันเท่าน้องลา
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่คนผู้นั้นก็คือเอ้ยแก้วนามานี่ละเพคะเสด็จ
อ้าว
ฮะ
พี่ แก้วนามาเพิ่นแปลงร่างเป็นแก้วมณี
แก้วนามานี่ละ
แปลงร่างเป็นชายหนุ่มไปรบกับพระบิดาของหม่อมฉัน
เป็นไปได้จังไง
ซอยเสด็จพี่ปิ่นทองออกมาจากเมืองยักษ์ เป็นแก้วมณีหญิงงามอยู่ในป่าก็แม่นแก้วนามา เอ้ยแก้วนามากับแก้วมณีก็คือคนคนเดียวกันนี่ล่ะเพคะพระองค์
แก้วมานี่กับแก้วนามา คือคนคนเดียวกันนี่ลีปะน้องลา
แม่ก็ว่าอยู่ลูก
แม่นล่ะเพคะพระองค์พระองค์ต้องเฝ้าไปขอร้องให้เอ้ยแก้วนามานี่เพิ่นมาซอยบ้านเมืองเฮานะเพคะพระองค์
ตาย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 เสด็จพ่อเสด็จแม่
อันไหนลูก
แล้วลูกเสียจังไงดีพะยะค่ะถ้าเกิดว่าอีแก้วนามาคือแก้วมานี่คนคนเดียวกัน ลูกเสียหนาไปไว้ใส่เสด็จพ่อ
นี่แหละพอคิดแล้วพอคิดแล้วเอาไว้หมองเก่าน่ะลูก
เอา
นั่นละพ่อเจ้า
สี่บาทเนาะ
ปิ่นทองเอ้ย ในเมื่อเรื่องมันออกมาแบบนี้ลูกน่ะจะต้องไปนำงอนั่งแก้วมาซอยบ้านซอยเมืองเลยลูกหลา
ถ้าเกิดเป็นความประสงค์แล้วก็เฮ็ดให้บ้านเมืองของเขาสงบสุข เดี๋ยวลูกสิทำตามกันได้พะยะค่ะเสด็จแม่
ดีลูกผู้ใดก่อผู้นั้นต้องแก่แต่ส่วนพอพอกออยู่เกี่ยวสิพาหลานไปเที่ยวเสน่ห์
เที่ยวใสพะยะค่ะ
เซ็นทรัล
พ่อของเจ้าฉลาดนักเรื่องเอาตัวรอด
ไป
ไอ้ลูกไป
ขั้นสั้นเชิญเสด็จพ่อเสด็จแม่เขาพักผ่อนดีกว่าพะยะค่ะ
มันสิพระท่านให้แก้วเด้ พ่อกับพักผ่อนกันเด้อ
เอาฝากไปน้ำแดงกันแล้วกันนะพี่น้องครับ เพชรแก้วลูกไส้ปิ่นทองรับบทโดยพระเอกหนุ่มน้อยจากเทือกเขาภูพานมานะเพชรบ้านแพง
ลานางเอ๋ย ท่านได้ยินนอเสียงอาย ตามสายลมวอนวีวอน ฝากให้หนูบังอ่อนผู้สาวทุกทั่วหน้ามาเป็นเพื่อนดอกกอมใจ และขอขอบพระคุณเจ้าของดวงดอกไม้มอบให้พี่ดีใจหลาย พร้อมกับพวงมาลัยพี่บ่ลืมดอกเด้อน้องแฟนที่เอามาของไปแรงใจให้พี่ทุกราตรีพวกพ่อน่าอยากมาเยี่ยมดอกเทือสอง ฝากเสียงลำมอบแด่น้องน้อ ได้น้องจากพี่เป็นของขวัญ เป็นสำนวนความจริงที่กันกองมาเว้าขอบูชาดวงใจเจ้าที่เคยเอาใจซอยคอยสู่โศกอำให้ลำอายได้โด่งดัง ลาน้องสาว ให้น้องรับรู้บ้างว่าตัวพี่คณิงหา ฝากตามสายลมมา มอบส่งแฟนแทนของเออตอนเออ ลูกฟอนใส่กันได้ครับเด้อ เสียงอ่อนฝากลมมาแฟนๆจ้าผมขอบคุณ มาลายพวงนั้นหอมกรุ่นที่ท่านกาลุนยืนส่งให้ผม กินหอมชื่นใจ ผมยังเก็บไว้คอยดม ของฝากจากทุกชมลมที่มอบให้ผมไม่ขอลืมพระคุณ อบอุ่นใจเหลือขนาดยิ้มทั้งน้ำตาเพราะความเชื่อใจ รางวัลที่ผมนั้นได้คือความจริงใจจากแฟนทุกคน ฝากเสียงกราบลงแทบตักมอบแด่แฟนที่รักทุกแห่งทุกคน ที่ให้ความเมตตาเชียร์ผมมาเป็นคุณมากล้น ยังรักคิดถึงทุกคนผมมานะใจขอขอบคุณแฟนแฟน เป็นตัวไว้แต่เธอไม่บ่ปล่อยเป็นตัวไว้แต่เธอไม่บ่ปล่อยเธอเป็นผู้ลองทางลองผู้เชียร์ยังเอาเพียกับความไข่เงาเอาสไลด์ไปหาส่งมาถึงเพื่อนเดินหกกบมรสมปัดปานเสียงหวานหวานบักไอจะมาเป่าตัวยำดุดดังน้ำในเรือนลงไปขอตัวเต้นมาไล่จะส่งไม่ทัน ด้วยบุญนำพาลูกชาวนาหนุ่มปันดอนจากบ้านเหมือนนกแรกอนได้สัญจรเข้าสู่วงการจากสกลบ้านเกิดมีเตลิดแสนทรมานโชคดีที่แฟนสงสารได้อยู่วงการสมความตั้งใจไปหลายปีอยู่วงการนี้เหมือนมีกำบังเพราะอยากเด่นอยากดังที่เคหวังคิดกันก่อนมาโชคอย่างดีที่เป็นมีเมตตาหากความดังกองฟ้าผมก็สัญญาจะไม่ลืมพระคุณ มันเลี้ยงให้มีใจใจซองมันเลี้ยงให้มีใจใจซองเสียงจะจากพี่น้องจะนั่งกองอยู่โอมยังคุณหัวบ่ได้เริ่มคุณจะเป็นคนก็กบมาคอยซอยจูไว้เป็นเนื้อไตแต่เคยไปตกบอลเป็นเนื้อไตแต่เคยไปตกบอลผมยังนอนคือบอกว่าเริ่มใดพอมีที่บ่สิ้นที่จะเกินมาฟันหากยังมีชีวิตที่บ่ลืมพระคุณท่านบ่ลืมพระคุณท่าน ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ